ครับผมต้นกล้า story นะครับ วันนี้จะ มาจัดแจกันนะครับ ในงานเกษียณของ ครูสมัยนะก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะ เราก็มี เราก็ไม่มี มีดนะครับ ใช้เป็นกรรไกรแทน เราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนเขาฟ้อน นะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับเพราะว่าเรา ก็ได้ยินแต่เสียงฟ้อนนี่นะครับ แล้วก็โทษทีนะครับ ที่เราไม่ได้ถ่ายตอนฟ้อนนะครับ อยากวงส้มฟ้อนวะ อาจจะได้ถ่ายตอนฟ้อนนะครับ มีเศษเสียงนะครับ เราขอทำไปเลยนะครับ เออนะครับเรา เราก็ได้เอาอีซีไปเอาอีซีไปแช่น้ำนะครับแช่น้ำนะครับขั้นตอนต่อไปครับ จะนำใบหมาก ใบหมากเหลืองนะครับ มาเริ่มจัดเลยครับ ตัดก่อนนะครับ ว่า
เดี๋ยวเราไปนั่ง
นี่แกกันวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วครับเราก็จะมาเสียบใส่ตรงนี้ครับ นะครับเล็กเลย ทางนั้นก็ฟ้อนนะครับเราไม่อยากจะไปถ่ายเขานะครับ นะครับ เราจะทำทั้งรอบๆเลยนะครับ เออ เรียกตีมือแล้วกัน เท่าไหร่ใส่หมดนะครับเราขออนุญาตทำด้วยนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันนะครับ
หนึ่งสอง
มานะครับเราก็ได้เต็มอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับโอเคนะครับเราจะมาตัด ตัดทรงแหลมนะครับ จะได้ยินเสียงเล่นเกมนะครับเราก็จะตัด ตัดรอบๆนะครับ ตัดต่อ ตัดออกนะครับ ตัดให้มันเป็นแหลมๆนะครับไม่สวยงาม นะครับ ก็อาจจะ เสียง เราขออนุญาตทำแป๊บนึงนะครับเดี๋ยววันถ่ายรูปใหม่ เราชมตอนหน้าครับ นะครับเราก็จะเอาเงินมาใส่ในไม้จิ้มฟันนี้นะครับ นะครับเราจะทำเป็นกดไว้
หมดแล้วก็แล้วแล้ว
เราเราก็จะทำเป็นกลวยนะครับเดี๋ยวเราทำเสร็จก่อนครับเดี๋ยวเราถ่ายด้วยครับไปเจอตอนทำเสร็จนะครับไป ต่อไปนะครับเราก็จะ ใช้เงินนะครับเสียบลงในตรงนี้นะครับ ทั้งนี้มีทั้งหมดสองร้อยบาทนะครับ
เปิดพัดลมดิ
เล่นให้ไหม เล่นไหม เล่นให้ไหม ไม่เรายังไม่ได้เล่นเลยหรอก เปิดได้หรอ
นี่นะครับ ก็จะ มีดอกกล้วยไม้มาแซมด้วยนะครับ
เปิดพัดลมได้
ตัดผ่านนิดหนึ่งนะครับ
ประเทศบุมี ประเทศบุมี
จะได้อย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ใช้ดอกแซมนะครับเป็นดอกคัตเตอร์นะครับ ครับดอกคัตเตอร์นะครับใส่ไปด้านบนนะครับ
อะไรอยู่ข้างล่าง ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
เจ้าเอง
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
จะใช้ดอกกล้วยไม้นะครับใส่ด้านล่าง
แล้ว
นี่นะครับ สวยงามนะครับ ขออนุญาตใส่ไปนะครับ เราก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับเราอาจจะยังไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะเราไม่ว่างนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นดอกรักที่เอามาร้อยใส่ลวดใส่ลวดนะครับหรือใช้เป็นเข็มยาวๆก็ได้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับนี่ แล้วเราก็ใช้เป็นใบเฟิร์นใบขามนะครับมาปิดด้านหลังนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับอู้อู้
แตกแตกแตก
โก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไว้ให้คุณสมหมายกันนะครับว่าจะ
โอ้ไม่ร่วงเลย
มันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราอาจจะได้ถ่ายดูนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ต้องรอสารคลิปนี้ก็ตัวนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย